ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟอีกแล้วนะครับเนาะโค้ดที่พี่จะแจกวันนี้นะครับก็มีทุกคนจำได้หรือเปล่านะครับที่แบบว่ากิจกรรมที่ทุกคนโหวตไปเมื่อวานเลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับเนาะที่แบบว่าพี่แจกในส่วนของลูกซองดีแท็กนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีทั้งลูกซองม่วงแล้วก็ลูกซองดีแท็กนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าโหวตหมายเลขอะไรไปแล้วบ้างนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบหมายเลขอะไรโหวตหมายเลขอะไรไปแล้ว เพจซูเปอร์ไก่สอบบริการขาย ไอ ดี เกมและรับซื้อ ไอ ดี เกมตอนนี้ขาดแคลนเป็นอย่างมากถ้าคนไหนอยากขาย ไอ ดี Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี แนะนำเลยเพจซูเปอร์ไก่สอบสามารถขายได้แล้วก็ซื้อได้ในเพจเดียวกันสะดวกสบายถ้าคนไหนอยากซื้ออยากสอบก็กดเข้ามาลิงก์ใต้คลิปนี้เลยบ้างนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับพี่ไปสรุปมาแล้วแล้วก็จะแจกในคลิปนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของคลิปนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องแต่ก่อนอื่นนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่ขอมารีวิวแล้วกันนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องเรามาเฉลยกันก่อนดีกว่านะครับเนาะว่าหมายเลขอะไรชนะในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับหมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งนั่นเองครับเนาะที่แบบว่าเป็นทางด้านของลูกซองควงสีม่วงนะครับเนาะที่แบบว่าชนะในสัปดาห์นี้ไปนะครับวงน้องก็ถือว่าสัปดาห์นี้นะครับเนาะพี่จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าโค้ดจะอยู่ในคลิปนะครับเนาะก็คือสำหรับโค้ดนะครับก็ดูดีๆแล้วกันนะครับจะขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะพี่จะไม่บอกแล้วกันนะครับก็ฝากไปติดตามในคลิปแล้วกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพิเศษมากๆเลยนะครับเนาะก็คือในคลิปนี้นะครับมีบัตร Garena มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทด้วยนะครับเนาะถ้าตีนเพชรก็ประมาณห้าร้อยกว่าเพชรเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือตามนี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปแจกโค้ดนะครับเนาะพี่ขอรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ก่อนละกันนะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาไม่ใช่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องเราก็ทุกคนจะได้เล่นนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมปัจจุบันเลยนะครับเนาะที่แบบว่าลดสูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ถือว่าลดเยอะมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเอาบัตร Garena ที่พี่แจกวันนี้นะครับเนาะไปเติมแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ของในนี่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไอวอลนะครับเนาะ skin ปืนนะครับเนาะแล้วก็ในนี้นะครับเนาะก็ไม่ใช่ว่าจะลดแค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะถ้าใครดวงซวยนะครับเนาะก็จะได้นะครับเนาะในส่วนของ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ถือว่า จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องเปอร์เซ็นต์นะครับวงน้องแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับจะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะคิดซะว่าเป็นลูกมาเฟียเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับวงน้องนี่เลยครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็บอกพี่ได้เลยนะครับเนาะถ้าได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็คือพี่จะเติมให้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านซุปผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสวยจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าซุปผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะก็คือเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็เป็นแฟชั่นใหม่ที่สุดเลยนะครับเนาะพี่คิดว่าผู้หญิงนะครับเนาะน่าจะชอบที่สุดแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันสวยมากนะครับเนาะเรียกได้ว่าสวยจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือตามนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็แบบว่าเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่กำลังมาแรงนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาสองชุดนะครับเนาะสำหรับชุดใหม่นะครับวงน้องก็มีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเต็มสิบนะครับเนาะพี่ให้เก้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมันแค่ขาดเล็กๆน้อยๆไปนิดนึงนะครับเนาะก็เลยแบบว่าให้เก้าละกันนะครับเนาะแต่สวยมากนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าไอเทมอื่นๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีทั้งของเกลือแล้วก็มีทั้งของแร่นะครับเนาะแต่เราก็สามารถ refresh นะครับเนาะหรือว่ารีเพื่อหาของที่เราอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าดีนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะรีบเล่นหน่อยละกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเนาะจะอยู่กับเราไม่นานนะครับเนาะก็แค่สองสัปดาห์หรือว่าสัปดาห์เดียวด้วยซ้ำนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะพี่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็ถือว่าได้เยอะจัดๆเลยนะครับเนาะก็แค่เก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับเนาะพี่ก็จะซื้อละกันนะครับเนาะพี่ลืมบอกไปเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราซื้อหนึ่งครั้งนะครับเนาะเราจะได้สุ่มหาเปอร์เซ็นต์ใหม่นะครับเนาะไม่ใช่ว่าเราสุ่มหาเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเนาะเราจะได้เลยนะครับเนาะไม่ใช่นะครับวงน้องก็คือซื้อหนึ่งครั้งนะครับเนาะได้สุ่มหาเปอร์เซ็นต์อีกหนึ่งครั้งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะต้องเข้าใจกิจกรรมด้วยละกันนะครับวงน้องก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะถ้าถามว่าดีหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับพี่นะครับก็คือดีมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าเราสามารถได้สุ่มนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมแล้วก็ได้แลกกิจกรรมนะครับเนาะที่ราคาไม่แพงนะครับวงน้องเพราะว่าเรานะครับเนาะจะได้ลดเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเนาะเรียกได้ว่าขั้นเริ่มต้นนะครับเนาะก็คือได้ไปแล้วนะครับเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็ถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคุณไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ ได้แน่นอนนะครับน้องๆมาทุกคนเรารีวิวกิจกรรมมาเยอะแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับเนาะวันนี้มีแจกแน่นอนนะครับน้องๆก็วันนี้นะครับเนาะหมายเลขที่ชนะนะครับน้องๆก็จะเป็นทางด้านของหมายเลขหนึ่งนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นซองควงสีม่วงนะครับที่ทุกคนอยากได้นะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆก็เลยแบบว่าจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็ขอบคุณด้วยละกันนะครับที่แบบว่าร่วมเล่นสนุกนะครับเนาะหรือว่ามาโหวตนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าได้โหวตไปแล้วนะครับเนาะกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะจะมีทุกสัปดาห์แน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้อะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้สิ่งที่ยากเกินไปนะครับเนาะอันนี้พี่แจกให้ไม่ได้นะครับเนาะบางคนอยากได้ท่าทางบักโทงนะครับหรือว่าบางคนนะครับเนาะอยากได้ skin ปืน up level นะครับเนาะอันนี้พี่แจกให้ไม่ได้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันไหนที่มันยากเกินไปนะครับเนาะพี่จะไม่สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะแล้วก็บางคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าอยากได้สิ่งมันยากเกินไปนะครับเนาะก็คือแบบว่าผนึกคิตตันนะครับเนาะพี่สามารถแจกให้ได้นะครับเนาะแต่อยากได้ถึงร้อยลูกนะครับน้องๆอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะบางคนอยากได้เพชรนะครับเนาะแต่ก็พี่แจกให้น้อยก็ไม่อยากเอานะครับเนาะก็คือแบบว่าอยากได้เป็นพันนะครับเนาะอันนี้ก็บอกเลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าราคาเพชรนะครับเนาะตอนนี้ก็ยิ่งพุ่งนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เป็นพันนะครับเนาะก็อดใจรอหน่อยละกันนะครับถ้าคลิปนะครับเนาะมีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกเป็นพันให้ละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยครับเนาะมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับโค้ดนะครับเนาะพี่จะขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องโค้ดนะครับเนาะพี่ขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องโค้ดนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะโค้ดไหนใส่โค้ดได้นะครับเนาะมันก็จะขึ้นว่ายินดีด้วยหรือว่าคุณได้โค้ดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่าคุณได้ไอเทมแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเนาะส่วนโค้ดไหนนะครับที่ขึ้นแบบว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วนะครับเนาะอันนี้มีคนใช้ไปแล้วนะครับเนาะไม่ใช่ว่าโค้ดใส่ไม่ได้นะครับน้องๆเออก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะบางคนคิดว่าโค้ดใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะโค้ดของพี่นะครับน้องๆจะมีผู้โชคดีนะครับเนาะแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับเนาะมีโอกาสใส่ได้ทุกคนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็โค้ดนะครับเนาะพี่จะขึ้นให้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับน้องๆตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็คือสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้ไปแล้วนะครับเนาะอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์แล้วกันนะครับน้องๆแล้วก็พร้อมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับเนาะไม่ได้นะครับวงน้องพี่คิดว่าเผื่อแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ได้นะครับก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับเนาะว่าผมยังไม่ได้โค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกเพชรให้แบบฟรีๆแล้วกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะก็จะได้เหมือนกันนะครับวงน้องเพราะว่าพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็มีแจกแล้วนะครับแต่ยังไม่พอนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกฟรีๆละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่ยังไม่ได้เพจหรือว่ายังไม่ได้ของฟรีจากพี่นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกละกันนะครับเนาะก็ให้คอมเมนต์ว่านะครับเนาะก็คือขอเอาอะไรก็ได้นะครับเนาะที่ตัวเองอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เพราะเหตุผลอะไรนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจแจกเพจให้เลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีจากพี่นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับน้องๆคลิปของพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วสำหรับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆก็บอกมาได้เลยนะครับเนาะว่าอยากได้อะไรนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะวันนี้พี่มาแจกทั้งโค้ดให้แล้วนะครับเนาะแล้วก็แจกทั้งบัตรกาลีน่าให้แล้วนะครับแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับใครนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะถ้ายังไม่ได้นะครับกลับมาคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับเนาะว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ละกันนะครับเนาะเพราะเหตุผลอะไรนะครับเนาะถึงอยากได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นคลิปตอนเย็นละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย